สวัสดีครับ วันนี้เรามี gadget ใหม่นะครับ Mechanic Keyboard เนาะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะแกะกล่องให้ดูก่อนนะครับ ว่าไอ้เจ้าคีย์บอร์ด Mechanic เนี่ยที่ผมเลือกซื้อเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ฟังก์ชันการทำงานของมันเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ตัวที่เลือกวันนี้นะครับ ตัวที่ผมดูข้อมูลมาในตลาดจริงๆแล้วคีย์บอร์ด Mechanic เนี่ยมันก็จะมีหลายแบบเนาะไม่ว่าจะเป็นหลายแบบหลายยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ Keychron ใช่ไหมครับ Skyloong เนาะแล้วก็ A เอ เค เค โอ นะครับ หรือว่าเป็น Logitech ต่างๆ ก็คือมีแบรนด์เยอะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์จีน แบรนด์ญี่ปุ่น หรือว่าแบรนด์หลายๆ ยี่ห้อในตลาดนะครับ ซึ่งวันนี้หลังจากที่ดูรีวิวแล้วก็พิจารณาแล้วนะครับ ก็ไปเจอตัวหนึ่งตัวที่น่าสนใจเนาะฟังก์ชันครบราคาไม่แพงนะครับ ตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นตัว แปดสิบเจ็ด Keyless นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาเนาะเดี๋ยวค่อยแกะให้ดูนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น Skyloong นะครับ Skyloong แพ็กเกจของมันก็อยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะครับ มีกล่องสีขาวแบบนี้เนาะให้มานะครับ ก็ตัวเนี้ยที่เลือกใช้เพราะว่าผมมองว่าเริ่มต้นเนี่ยผมเลือกนะครับเป็นตัว Skyloong เพราะว่าออปชันหรือว่าฟังก์ชันที่มันให้มาเนี่ยกับราคาที่เอื้อมถึงได้นะครับ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวจะแกะให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว Skyloong นะครับ ให้อยู่เราจะแกะกล่องนะว่าภายในมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น Skyloong GK87s นะครับ ตัว Keycap เป็นสีขาวแล้วก็ตัวเคสเนี่ยเป็นสีขาวนะครับ โดยภาพรวมเนี่ยเป็นสีขาว แล้วก็ตัวสวิตช์ที่เลือกใช้นะครับ ตัวที่สวิตช์ที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นตัว Geteron Yellow Pro นะครับ ตัวนี้ก็จะมีการ lube มาจากโรงงานเนาะ คือที่เลือกเป็น Geteron Yellow Pro เนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่ามันเหลือเหลือแค่ Yellow กับ Blue นะครับ ผมว่า Blue เนี่ยเสียงมันดังเกินไปเนาะ ก็เลยไม่อยากใช้ Blue นะครับ ก็เลยเลือกเป็น Yellow มาก่อนนะ เพราะว่า Yellow Pro จริงๆก็อยากจะลองใช้ว่าตัว Pro มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับตัวแพ็กเกจเนาะก็เป็นแพ็กเกจที่ค่อนข้างผมว่าดูดีเลยนะครับอ๋อมีตัวเรืองแสงด้วยนะไอตัวสติ๊กเกอร์ Skyloong เรืองแสงด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในนะ แกะกล่องแล้วภายในจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่านี่เนาะปึ๊บปึ๊บอ่านี่นะครับตัวนี้เป็นอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นสองโหมดนะครับ เป็นโหมดสายเนาะแล้วก็เป็นโหมด ยู เอส บี บวก Bluetooth นะครับตัวนี้เป็น Bluetooth แล้วก็มาเป็นสาย อย่างที่บอกว่าทำไมเลือกเป็น Skyloong แปดสิบเจ็ด Key นะครับ เท็น Keyless นะ เท็น Keyless เพราะว่าอย่างแรกนะครับ คือตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบมากนะครับ จากที่เราดูนะ ก็คือเนี่ยมันจะมีแบบที่เป็นหกสิบเปอร์เซ็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่คนชอบเนาะ เพื่อนๆก็เลือก เลือกขนาดหรือว่าเลือกโมเดลเนี่ยตามแบบที่เราชอบนะครับ บางคนชอบกระทัดรัดมินิมอลก็เลือกไซส์ที่เล็กหน่อย แต่ผมมองว่าผมชอบตัวที่มันมีปุ่มลูกศรเนี่ยยังอยู่เนี่ย ผมมองว่ามันสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันเอาไว้เล่นเกม หรือว่าทำอะไรได้หลากหลายนะครับ แต่ว่าไอ้พวก numpad ที่เราไม่ได้มีความจำเป็นเนี่ย อันนั้นก็อาจจะไม่ได้ใช้เนาะก็เลยตัดไปนะครับ เนาะ ตรงนี้มีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมี อาร์ จี บี ในตัวนะครับ เนาะ ตัวนี้มี อาร์ จี บี ในตัวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอามา modify หรือเอามา แต่งได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ เนาะ อันนี้เราก็เลือกเป็นโมเดลแบบเดิมๆมาก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะ สามารถที่จะแต่งได้เนาะ เพราะว่ามันจะได้ประหยัดเงินนะครับ ตัวนี้เขาก็มี backlight มีไฟ อาร์ จี บี เนี่ยสามารถปรับแต่งได้นะ แล้วก็ ฟังก์ชันต่างๆก็มีมาให้เนาะ เป็นเมนูภาษาอังกฤษผมว่าก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะศึกษาข้อมูลหรือว่าอ่านฟังก์ชันการทำงานของมันได้จากตรงนี้นะครับ ก็สะดวกง่ายเนาะ ตรงนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ ก็โอเคเนาะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแบรนด์จีนแต่ก็ยังนึกถึง user นะครับ ต่อมาก็จะมีตัวคีย์บอร์ดนะครับ ตัวคีย์บอร์ดก็ขนาดกำลังดีนะ น้ำหนักก็ใช้ได้ผมว่าน่าจะสักประมาณโลนึงนะได้นะครับ ประมาณโลนึงได้เนาะ ก็ดูเนื้องานนะครับ ดูเนื้องานตรงนี้ เนาะ มีโลโก้นะครับ Skyloong ตรงนี้เห็นไหม ชัดเจนนะครับ เนาะ เป็นคีย์บอร์ดภาษาไทยนะ มีคีย์บอร์ดภาษาไทย มีปุ่มต่างๆก็ เดี๋ยวเรายังไม่ได้ลองนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ ว่ามีอะไรมาบ้าง ตรงนี้ก็มี อ่า นี่นะครับ เนาะ เนื้องานก็โอเคเลยนะ น้ำหนักโอเคเลยกำลังดีนะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่ามีอะไรให้อีก นี่โอ้โห ดีไซน์มาค่อนข้างดีเลยนะครับ พร้อมระเบิดเลยนะ ดีไซน์ โอเค มีสายมาให้นะครับ มีสายมาให้เนาะ ตัวนี้ก็เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวนี้ อ่ะ มี ยู เอส บี Type C มาให้ด้วย เวลาสำหรับคนที่ต้องการใช้สายเนาะ เพื่อไม่ต้องการให้มัน delay นะครับ อ่ะ มีสายนะครับ อ่า มีอุปกรณ์ มีอะไรมาให้เนาะ นี่นะครับ มีสวิตช์เนาะ มีสวิตช์แถมมาให้สองตัวนะครับ เผื่อเสีย เผื่อในกรณีที่เสียเนาะ อ่า ตัวนี้เป็นสวิตช์ นี่นะครับ เงียบมากนะครับ Gateron เนาะ Gateron ตัวนี้ preload มาจากโรงงานแล้วนะครับ เป็นตัว Pro นะครับ เนี่ยอันนี้ผมลอง test นะครับ ลอง test ลองเทสเสียงนะ โอ้เงียบมากนะครับอ่ะมีสวิตช์สองตัวให้นะครับเสียง โดยโดยรวมเนี่ยโดยตัวของมันเองเนี่ย เนี่ยเสียงเนี่ย แทบไม่มีเสียงเลยนะครับนิ่มมากนะตัวนี้ นะครับตัวนี้เนาะมีมาให้สองตัวเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วก็มีตัวตัวดึง ตัวดึง keycap นะครับตัวนี้มีเครื่องมือมาให้ด้วย นะ โอ เค ก็อุปกรณ์ที่แถมให้มีประมาณแค่นี้เองนะครับ เนาะตัวนี้ไม่ได้มีอะไรนี่เป็นตัว รองนะครับ นี่นะครับมาดูตัวคีย์บอร์ดนะ ตัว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 คีย์บอร์ดนะค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับเดี๋ยวเราจะลองแกะนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ นี่นะครับ อืม เสียงค่อนข้างแน่นนะถ้าจากที่ลองนะครับผมว่า เสียงที่เกิดเนี่ยไม่ได้เกิดจากตัวสวิตช์เองนะครับเกิดจากการ กระทบของตัว ตัว keycap นะครับกับตัวน่าจะเป็นตัว พี ซี บี นะหรือว่าตัวไอตัวโครง โครงของมันนะครับ โอ้ใช้ได้เลยนะผมว่านุ่มนุ่มมือนุ่มมือดีนะครับ เนาะลองลองกดแล้วก็โอเคนะ อันนี้คือคีย์บอร์ด mechanic อันแรกนะครับของผมเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกที่เลือกเพราะว่า Yellow เนี่ยก็เป็นอันนึงที่สนใจนะครับจริงๆแล้วอยากได้ brown มากกว่านะไอตัวสวิตช์ brown แต่ว่าเรื่องจอดสวิตช์ brown อ่ะมันหมดนะครับก็เลยไม่ได้เลือกมาเนาะแล้วก็เลยหันไปทาง Yellow Pro แทนนะครับก็เลยอยากจะลอง เนาะเพราะว่าสมมติถ้าเราไม่ชอบ Yellow เนี่ยบางทีเราไปซื้อ brown อาจจะถูกกว่านะครับ โอเคก็อันนี้รีวิวประมาณนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแกะกล่องเจ้า Skyloong นะครับ Gk87s นะครับตัวนี้ก็ตัวนี้แกะกล่องให้ดูก่อนว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวหลังจากที่ติดตั้งแล้วก็เชื่อมกับคอมพิวเตอร์แล้วครับเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูว่าฟังก์ชันการทำงานของมันแล้วก็พวกไฟ อาร์ จี บี เนี่ยหรือการควบคุมการสลับโหมดเนี่ยมันสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยววันนี้มาแกะกล่องให้ดูก่อนเพราะว่าเพิ่งได้รับของวันนี้นะครับก็เห่อนิดนึงนะราคานะครับสนนราคาของเจ้าตัวนี้ราคาที่ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับไม่รวมค่าส่งเนาะอันนี้ก็สามารถที่จะสั่งได้จากใน Shopee นะครับตรงนี้ผมไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะแต่ว่าแค่อยากได้นะเพราะว่าเห็นว่าน่าจะเป็นกำลังฮิตนะครับสำหรับไอ้เจ้าตัว Mechanic Keyboard เนาะแล้วก็คีย์บอร์ดเก่าของผมเนี่ยก็มันมันเก่าแล้วแหละแล้วมันเป็นแบบสายผมอยากได้คีย์บอร์ดใหม่ที่มันไร้สายนะครับตัวนี้ก็มาตอบโจทย์เนาะเพราะว่ามันเป็นบลูทูธนะครับสามารถใช้บลูทูธได้แล้วก็สามารถใช้สายก็ได้นะครับก็อยู่ที่เราเลือกนะครับก็วันนี้ไปก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยว เล่นแล้วเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปมารีวิวกับเพื่อนๆทีนะครับโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ